คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
กำข้าวสารแม่นว่าซั่นมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเนาะค่ะ
น้อง
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง
สวัสดีครับด้วย
เป็นกำลังใจให้น้องแน่น้องสวัสดีแล้ววันนี้
โอ้
โอ
สวัสดีกับเปลี่ยนมาเนี่ย
้สวัสดีกับเป็น
งวดที่แล้วตรงๆเลยเนาะ
โอ้ยหลายงวดแล้วว่าซั่น
น้องออกัสนะครับ
เครื่องนี้
มักหยอกนะจ๊ะ
เครื่องนี้คือสะดุดเนาะ
อืม ครับ
เบิ่งคักแต่วันนี้
แม่นผู้ใดมาวะ
วันนี้ให้พ่อสามตัวนะเด้อ
แม่นผู้ใดล่ะนี่พะนะ
สามตัวตรงครับ
อ
ได้ไหมื
ม
โอ้
จับข้าวสารมาครับนี่
ได้ปะ แม่นจ้
กำ
อ
า
ข้าวสาร
ืม
กำข้าวสารครับผม
กำเข้าไปกี่งวดแล้ว
หลายงวดแล้วครับ
โอ้หลายงวดแล้ว
อ้าว
โอ
ครับที่
ชอบวะ
้ย
กำลังตื่น
ทีมงานมา
คือบัด
ได้ทายก็คืองวดแรกงวดเมื่อกี้นี้ได้
อ
304ครับออกื 04บนตรงๆเลยครับผม
ม
โอ้
ก็เลยได้นัด
กินบ่กิน
คุณแม่
งวดที่ผ่านมา 304
ครับ ที่ผ่านมา304
เอางวดนี้ก็ลองตามมึงเด้อพี่น้อง
อะ
FC ก็ได้
กำมะ
เอากำ
กำมาแล้ว
จำบ่ โอ้ยเพิ่นสนใจกล้อง
อะ กำข้าวสารแล้ว
เดี๋ยวอารมณ์ดีกันกำลังตื่นกล้องอยู่
หันมาตั้งพี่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 
กล้องมาหลายมื้อนี้ก็กำลังตื่นกล้องนะนั่นน่ะ
ตั้งพี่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 
เอ้า
เอากำลังกำแล้ว
กำมะ
มีอันหนึ่ง
คักบัดนี้
เอากำไว้แล้วลูก
กำไปหานะ
เอาใส่จานจาน
เอาใส่จาน
ใส่จาน
ขอโชคขอลาภหน่อยคร
โอ้ยอัย่าวานเด้ออย่าวานเด้อ
บผู้ชายแล้วเนาะ
ตกใจ
กำลังตกใจกล้อง
โอ้กำได้จร้ิง
โอ
มื้อนี้คือ
อ้าวไป
ซ้ำนี่กำลังกำแม่นเลย
ได้หน่อยแท้มื้อนั้นกำบับเลย
ๆโอ้ย นี่แหละโอเคนับเลย
ได้แล้วเป็นบ่จ้าเนี่ย
อ้าว
ได้แล้วนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วนับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29จ้า
อื
29 เมตร
ม
29
29 เม็ด
จ้า
งวดที่แล้วจับได้จักเม็ดจ้างวดที่แล้ว
304 เมตรจ้า
304เม็ด
อันนี้แสดงว่าต้องได้2ชุดเด้เนี่ยต้องให้กำอีกเที่ยวหนึ่ง
ป๊าด สองตัวด้วยนี่
29 29
29แล้ว
29
29ได้29แล้ว
กำได้29ครับ
ได้29แล้ว
อืม เออ
ว่าเพิ่นว่า
วันนี้ได้ 29
อืมรูปหล่อแล้วรูปหล่อ
ถูกไหมถูกไหม ถูกไหมครับ
ถูกไหมครับ
ถูกไหมครับยิ้มหน่อยถ้าถูกยิ้มหน่อยครับ
ถูกไหมครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
จักสิเบิ่งทางใด
โอ้โหใครมามั่งเนี่ย
โอ้ยเป็นคนดังแล้วครับ
29 เม็ด
ผมเป็นคนดังแล้วครับ
เออ ถูกบ่ถูกบ่ลูกถูกบ่ครับเออถูกบ่
ไม่ถือกเด้อได้ค่าแพมเพิร์สเด้อนี่
2 เดือนนึกว่า6 เดือนเนาะ
เออได้ค่าแพมเพิร์สเด
เนาะได้ค่าแพ้มเพิร์สนะ
เออ
<laughs> เออนะ
จะได้เดี๋ยวถ้าถูกอีกเดี๋ยวเอาแพมเพิร์สมาให้อีก
โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
โอเคไหม
โอเคไหมครับถูกไหมครับ
โอเคยกมือ
ถูกไหม
โอเคโอเคโอเค ถูกปะถูก
อืมเออนะ
ถูกปะถูกเออถูกปะถูกตัวใดตัวใดถูก โอเคไหมโอเคเพิ่นว่าโอเค
<laughs>
คือได้สองตัวให้จังใดสิได้สามตัวบัดนี้
คือ ทีนี้ขอสอบถามคุณแม่เนาะหลังจากไอ้ทางช่องได้มาทำครั้งแรกเนาะก้าพารวยมา
จ้า จ้า
ก่อนที่ก้าพารวยจะมานี่เข้าเป็นประจำไหมครับน้องจับนี่ครับ
ก็คนซื้อก็เข้าอยู่นะจ๊ะแม่ไม่ได้ซื้อ
โอ้
กี่
โอ้แม่บ่ได้ซื้อ
มีกี่งวดแล้วครับ
จ้าแม่บ่มัก
กี่งวดแล้วครับ
3-4 งวดแล้วจ้า
โอ้
โอ
ตอน
อุ้ย้
เพิ่นกำข้าวสารเด้อพี่น้อง
เพราะว่าตอนท้องกะตั้งแต่ท้องฝันกะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันว่ามี เสียงผู้ชายมาบอกเข้าทุกงวดเลยจ้ะแต่ว่าบอกไผกะบ่มีไผซื้อนำได้
โอ้
เลขเลยเพิ่นนั่นมาบอกเลยจ้ะเสียงผู้ชายมาบอกเป็นโตเลย
โอ้ โอ
ฝันบ่ค่ะ
้
แม่นจ้ะ
เพิ่นให้โชคมาตั้งแต่อยู่ในท้องพู้นตั่ว
สมัยน้องอยู่ในท้อง
แม่นจ้ะ แต่ว่า
โอ้ยิ้มหน่อยครับโอ้ยยิ้ม
มันอารมณ์ดี
แต่ว่าแม่บ่อั่นมักเล่นเลขนะ
หาว่าแล้วว่า
<laughs> แม่บ่มักซื้อหวย
อืม
แต่ว่าคันมีผู้ซื้อนำก็มันถูกโลดติครับ
แม่นจ้ะ
อะไรของใครอะ
โอ้สิบ่หมานอยู่บ่มื้อนั้นจับแล้วก็
หมานเด้อเพิ่นก็มางวดแรกเลยนี่
มื้อนั้นเพิ่นจับแล้วเพิ่นก็อั่นตดปูดปาดจั่งซี้เดะ
พอได้ค่าแพมเพิร์สอืม
อืมห่วย
สามตัวที่ได้มื้อใดเนาะอยากได้สามตัวเด้นี่
เอาวันที่ใดเอาใกล้เลขออกบ่
วันที่ใดครับใกล้เลขออกเนาะ
เอาใกล้เลขออกเนาะ
เออตอนนี้เอาสองตัวไป
เพิ่นให้
ครับ
ก่อนเนาะ
สองตัว
สองตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปหยิบ
ครับ
ไปหยิบ
ไปหยิบจับ
ลอตเตอรี่ก่อนนะครับผม
เออ
ลอตเตอรี่ไว้
29
จ้า
คุณแม่บ่ฝันดีบ่ค่ะ
บ่ได้ฝันดอกจ้า
อื
<laughs> ตื่นยามมื้อคืนตื่นดู๋
ม อื
บ่ได้ฝันเลยครับ
ม น้องให้โชคหลายงวดแล้วแต่คุณแม่เพิ่นบ่มัก เพิ่นก็บอกแต่คนอื่นถูกเนาะ
คุณแม่บ่ค่อยซื้อ
มีแต่บอกคนอื่นจ้า
โอ้ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยติเพิ่น
แม่
แม่นจ้ะ
อืม
โอ๊ยหมานแต่อยู่ในท้อง
หมานแต่อยู่ในท้อง
ไปทำงาน
เออ
เสียงเป็นเสียงผู้ชายผู้เฒ่าดอก
อืม
เพิ่นจะมาบอกข้างหูเลยคือจั่งเรากึ่งหลับกึ่งตื่นน่ะจ้ะ
ครับ
อืมบอกว่าจั่งใดเกาะ
อั่นเพิ่นก็บอกเป็นโตมาเลยจ้ะ
บอกเลขนั่น
แม่นจ้ะ
โอ
ถ้าเพิ่นบอกว่าส่วนมากเพิ่นจะมีแต่บอกว่าถ้าอยากได้เลขไปซื้อเอาเด้อเพิ่นจะอั่นบอกว่าเป็นโตเงินมาจั่งซี้แหมจ้ะ
้ อืม ของรักษาน้องออกัสเด้นี่เนาะเพิ่นนำมาช่วยเทวดาประจำตัวนำมาบอกเด้นี่
ห่าลางเที่ยเพิ่นจะว่าเอาเงินนี่สมมุติว่า200เอานี่เงิน200 ไปหา
อืม
อั่น ซื้อเอาเพิ่นก็จะบอกจั่งซี้
อื ม
มันก็จะออกตามที่เพิ่นบอก
ถูกเสย
แม่นจ้ะ ถูกตามที่เพิ่นบอกเลย
อืม
โอ้สุดยอดเนาะโอ้
สุดยอดเนาะ
มาให้โชคหรือลูก
ให้โชคครับ
ทางช่องมาปุ๊บก็ได้ปั๊บเลย
อืม
ชื่อน้องอะไรเนาะ
น้องออกัสครับผม
อ๋อ
น้องออกัส
ได้ค่าแพมเพิร์สเด้อน้องออกัส
29
อืม
โอ้กลับหัวก็เป็น26เนาะ
อืม 2926นี่ตั่ว
2926
2926
ไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้
ซื้อง่ายเดะล่ะบ่ต้องหลายตัวเนาะ
อืม
หยิบลอตเตอรี่ไว้ถ้าฝันดีก็แปลว่าเลขเข้าเนาะค่ะ
จ้า
ว้า
โอ้
เออ
ยว้าย
วันนั้นยิ้ม
<laughs> เข้าไหม
ว้าย
ยิ้มใส่กล้อง
เข้าเข้าบ่เข้า
เข้าไหมครับ เข้าไหมครับ
โอเคไหม
โอเคไหมครับ
2 เดือนนึกว่า6 เดือนนะ
โอเคไหมครับ
กำลังแม่นได้กำ
ดูเนี่ย
อ๋อ2 เดือนแล้วนี่
ของอันนี้ <laughs> เข้าอยู่
2 เดือนนะ
โอ
อาจารย์
้
ขนาดเล่นกล้องด้วยเล่นกับกล้องด้วยนะ
โอเคมันว่าโอเคโอเคเนาะ
โอเค ถูกไหมถูกไหม
แพมเพิร์สเนาะเอาแพมเพิร์สเนาะ
เอาแพมเพิร์ส
<laughs>
เพิ่นกินนมผงหรือนมแม่คะเนี่ย
ตอนนี้นมแม่อยู่จ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่ก็ไปทำงานแล้ว
อืม โอ้สิได้กินนมผงแล้วบัดนี้
เออจะได้กินนมผมแล้วครับ
เออแม่นเพิ่นว่า
4งวดแล้วนะครับน้องออกัสบอกมานะครับเนาะ
4งวดติดเนาะ
อืม
อืม
จ้าสี่งวดติดว่าซั่น
งวดที่ผ่านมา 304
304 ครับ
304
เข้า 04ตรงๆ
งวดนี้ 2926เท่านั้นตั่วเนาะงวดนี้ก็ได้อืมกลับหัวพร้อม
2926นะครับงวดวันที่ 1
งวดแรกให้กำ เพิ่นบ่กำเพิ่นสะเลย ขอจั่งใดก็บ่ให้บ่กำ
ครับ
อืม
สะถิ้มอย่างเดียว บัดเพิ่นสิกำ บักหล่าแม่ขอ อั่น เลขนำแหน่ให้ได้หมานเด้อ เพิ่นก็กำปั๊บเลยจ้ะกำเอาเลย
โอ้
อืม
กำบ่ปล่อยพร้อมเดะ บ่อยากวางพร้อม
เออ
โอ้มื้อนี้ให้ YouTube เลยเห็น YouTube มาหลาย
อืม ให้บ่หลายโตแล้วเนาะให้สองโตได้เหมือน
ให้สองตัว ใกล้ๆใกล้ๆมือออกค่อยมาเอาสามตัว
มาตามเอาไม้แม่นบ่ค่ะคุณวาดรอไว้เนาะค่ะ
ครับ
น้องออกัสนะครับ ได้29กัน26นะครับ
ตัวตรงคือ 29
ถูกว่าถูกว่า
มื้อนี้เพิ่นส่วนสูงเพิ่นก็ อั่น 62 เซนนะ
เฮ้ย
อืม
62
โอ้
แม่นจ้ะ
ย
ได้ตัว26พอดี